อืม ฮัลโหล เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับ ผม Blockmaster Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เกาะที่จมอยู่ใต้ทะเลในแมป Bacon Sea Season สอง นะครับ เขาอัปเดตล่าสุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราลงทะเลลงมาเราก็จะไม่เห็นอะไรนะอ่าสมมุติว่า เรา แบบเขาอัปเดตใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรารีตัวละครมา มัน มันก็จะแบบเราเราก็จะเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เรามองมาฝั่งขวามือ กระโดดลงทะเลมาเลยครับ เราจะเห็น เอ่อ เกาะอะไรสักอย่างอยู่ใต้ทะเลนี่นะครับ เรา เราเดินมา เรามาเรื่อยๆเลยครับ อ่า นี่ มันคือเกาะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ที่จมอยู่ใต้ทะเล ซึ่ง อัปเดตครั้งล่าสุดนี้ เจ้าทะเลหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ฮะ เพียบเลย มีตัวถือโยรุด้วยนะครับ เราจะลองใช้ skill ใส่มันดู ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ หรือถ้าเกิดว่าเรา on on ในเซิร์ฟนานๆ มัน มันอาจจะไอ้นี่ก็ได้ครับ มันอาจจะขึ้นมาก็ได้ นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เออสำหรับ อืม จะพูดว่ายังไงดีล่ะ เรา สมมุติว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อผลสันมืดนะฮะ สามารถซื้อได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมี อ่ะ อ่ะ อ่า เออ โอเคครับ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะฮะ เราจะสามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ มาเจอคลิปผม เราฆ่าไอ้นี่ <coughs> ให้ได้มากกว่าสิบตัว ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้เสมหะติดคอ เรา ฆ่า ฆ่าไอ้นี่ให้ได้มากกว่าสิบตัวก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวมันก็จะ เรา เราก็จะได้เงินเยอะมาก แนะนำว่าให้ ได้ ถ้ามีผลแมกมานั่นก็คือ จะดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย เราเดินมารอเอาดาบไอ้นี่ ค่อยๆตีมันก็ได้มั้งครับเฮ้ย เชี่ย นี่เราตีมัน <laughs> เรามาฟาร์มไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ก่อนก็ได้มั้งครับ ให้เราได้เลเวลเยอะๆ เนี่ยให้ให้เราได้วิวเยอะๆมั้งครับ แล้วก็เก็บเงินไปสุ่มผลแล้วตีไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวก็ได้แล้วมั้งครับ แล้วก็ เก็บตังมาสุ่มผลหรือว่าซื้อผลตรงนี้ก็ได้นะครับ เราซื้อผลตรงนี้ไป นี่ฮะ เราซื้อผลไปแล้วก็กิน เรามาตรงนี้เลยครับ ใช้ skill ใส่ไอ้เจ้านี่เลยครับ ฆ่ามันให้ได้ จนถึงสิบตัว พอเราฆ่าถึงสิบตัวได้แล้ว เออเราก็เดินมาหาเจ้ากล่องนี้เลยครับ คลิกคุยกับมันเลยครับ แล้ว ทีนี้เราก็จะได้เจ้านี่มาครับ นั่นคือผลสันมืดครับ นี่ครับ เออแล้วก็ เผื่อใครยังไม่รู้อีกนะครับเราสามารถ ตรงนี้คือที่ขาย ผลแมกมาครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อเวกนะครับ ตรงนี้คือที่ ขาย เอ่อโยรุโยรุเขียวครับโยรุแบบนี้ แต่ของผมซื้อโยรุฟ้ามาเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนหรือว่าจะดูคลิปอื่นก็ได้นะครับ คลิปของช่องเอ่อแนะนำว่า เจ แซด Gamer ก็ได้นะครับ หรือก็ ช่องอื่นก็ได้นะครับนี่ ตรงนี้คือที่สุ่มผลครับ เราสุ่มอะไรก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่มีโอกาสได้โยรุสีฟ้าแบบนั้นนะครับ เราสุ่มครั้งละ แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราได้เป็นคอมมอน เราก็จะได้ถุงเลที่ทำหาอะไรไม่ได้เลยครับ นี่ครับ นี่คือกิฟฟอนนะครับ นี่กิฟฟอน สามารถไปซื้อที่เกาะหิมะฝั่งข้างๆได้ครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่าครับจะมาบอกครับว่าซื้อตรงไหน นี่คือเออเราสุ่มได้ไปเรื่อยๆเรามีโอกาสได้ผลเทอร์มอเอ็กดาร์กแบบเมื่อกี้ได้นะครับ Do you want to random food for นี่ go แล้วก็กด yes ไปเลยครับเราสุ่มถ้าเกิดได้แรมันก็จะเป็น พวกอาวุธหลายๆอย่างอันนี้ก็คือพวกไอ้นี่ ดาบ นี่ครับถุงเลที่ผมพูดถึง ทำอะไรไม่ได้เลยน่าจะเป็นรถอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ ตรงนี้คือ ที่ขายดาบสีทองทองครับ อันนี้เป็นที่ขาย เป็นลูฟี่ ขายผลยางครับ ตรงนี้คือข้างหน้านั่น ผลแก๊ส เอ้ย ไม่ใช่ผลพิษ นี่ครับผลพิษ และเออนี่คือคาตานะครับ คาตานะบล็อก ห้าพันเบลี ถ้าเกิดว่าเราใช้ดาบไม้ ตีไอ้ พวก bandit ไปเรื่อยๆ เรามีโอกาสได้แบบ ไม่ไม่ใช่มีโอกาสสิครับ เราเอาดาบไม้พวกเนี้ยไปตีพวก bandit เมื่อกี้ครับ อ่ะ เราไปตีพวก bandit นี้ใช่ไหมครับ เราฟันมัน ฟันเรื่อยๆ เรามีโอกาสที่จะฮาคิ เราจะขึ้นที่ แขนที่ แขนสองข้าง ขาสองข้างได้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นที่มือหรือเปล่า เพราะผมไม่ใช่ สายฟาร์มฮาคิไง เนี่ย ผมคิดว่าเอฟเฟกต์ตอนที่เรียก ตอนที่ใช้ฮาคิเท่มากเลยนะ ตรงนี้คือ เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ แต่แพงมากครับ เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันจะมีเจ้าทะเลอยู่ข้างหน้านั่นครับ มันจะมีหลายอย่างมากเลยครับเนี่ย อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดู ของการ์ตูน เออ อันนี้คือคาร่าจาก Undertale ครับ มีดของมัน อืม ใช่ เออ เดี๋ยวจะพาไปดูของพวก พาไปดูผลแมกมาอเวกกันครับ ผลแมกมาอเวก แมกมาอเวก เฮ้ย ผลแมกมาอเวกสามารถไปซื้อที่ เกาะหิมะได้นะครับ เออเราเดินทางไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ ช่างจาง <laughs> เราเดินทางมาเลยครับ มายาวๆเลย จำได้ว่าอยู่นี่มันมีบอสดีโอด้วยเปล่าวะ จำไม่ได้ นี่ฮะ แล้วก็ ขึ้นมาเลยครับ แถวๆตรงนี้นี่น่าจะมีดาบกริฟฟอนขายนะครับ ผมเป็นผมปรับเป็นภาพต่ำมาเลย มันมันไม่เหมือนเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับกริฟฟอน ดาบของแชงนะครับ ดาบแชงคูดผมแดง เราก็ขึ้นขึ้น <laughs> เราก็ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย เราขึ้นฝั่งฝั่งไหนได้บ้าง อยู่นี่มันมี เอ่อ อะไรล่ะ บอยเฟนจาก Friday Night Funkin' ด้วยนะครับ เออ เราเดินมาฝั่งนี้ เราก็จะเจอไอ้นี่ นี่ คาตาคุริ ขายผลโมจิ เดี๋ยว ฝั่งนี้ก็คือ Dark Blade วี สอง ครับ รู้สึกว่ามี วี สาม มาตั้งนานแล้ว ผมก็ไม่ได้รีวิวสักที เออ มา จำไม่ได้ว่าอยู่ฝั่งไหน หรือว่าอยู่ข้างบนเอ่ย น่าจะอยู่ข้างบน อ่า นี่ บอยเฟนนะครับ ขายไม้ น่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละครับ ผลแมกมาอวีคที่เขาขาย ที่มันจะมี เอ็น พี ซี ขายอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ฝั่งไหนไม่รู้อ่ะ ผมขออภัยด้วยครับ ผมจำไม่ได้ ผมขอโทษ มันจะมีอยู่แถวๆนี้นะฮะ จำได้ เท่าที่จำได้อยู่แถวๆนี้นี่แหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เออ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ หาเอานั่นแหละครับ อยู่แถวๆนี้นี่แหละ นั่นไง นั่นไง เขียวๆ นี่ครับ นี่ แมกมาอเวก ของผมปรับเป็นคุณภาพต่ำมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับ มันเลยเป็นเขียวๆแบบนี้ แต่ที่จริงมันไม่ใช่เขียวๆนะครับ มันจะเป็นกล่อง มันจะเป็นคล้ายๆกระจกขังไอ้นี่เอาไว้ครับ เป็นใสๆ อืม ผมคิดว่าถ้าแนะนำนะ ซื้อผลแสงไปฟาร์ม ฟาร์มเรื่อยๆเลย แบบเก็บเงินค่าค่าพวก bandit ได้ แล้วก็ฟาร์มจากตัวนั้นเรื่อยๆเลยครับ แนะนำว่าแบบนั้นจะดีกว่านะ แล้วเรา อันนี้เรื่อยๆเลย แล้วก็ฟาร์มจากพวกนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว ทำไมมันไม่ตีอ่ะ เฮ้ย บั๊ก อือ อือ ตาล นี่ครับ แมปนี้มันมีเอ่อเซิร์ฟวีฟรีนะครับ เขาทำดีอยู่ <laughs> ผมไม่มี Robux เองแหละ อยู่นี่มีขาดำขายด้วยนะครับ ขาดำของซันจิ ซันจิก็ อยู่นี่นะครับ ซันจิตัวปลอม ซันจิไรหน้า Black Leg Seller นี่ครับ เมื่อก่อนนี่ผู้เล่นใหม่จะสบายมากเลยนะครับ ไม่ต้องพวกไม่ต้องมาฟาร์มพวก bandit นี้ เออนี่ครับผลพิษแต่ยังไม่รีวิวนะ ยังไม่รีวิวนะครับ เดี๋ยว part หน้าผมอาจจะได้มาอาจจะได้มารีวิว พวกดาบพวกนี้ผมขอสัก สองไลค์ก็พอ ผมไม่มีกำลังใจเท่าไหร่เลย แต่ก็จะทำได้ทำเรื่อยๆ อาจจะขี้เกียจลงคลิปหน่อยนะ นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันด้วยนะครับ ก็ขอกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ